สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าซูมิโตโม่สามสิบแรง เอส เอช สามสิบซูมิโตโม่นะครับผมของ นิกกี้เองครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่ปตท.สังขะครับผม ขุดหลุมไซต์ก่อสร้างครับ ยาวจนไปถึงนั่นครับอเมซอน ตรงนี้ก็ทางนู้นก็จะเป็นเซเว่นครับ นี่ฮะปตท.ใหม่อยู่ที่อำเภอสังขะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเซเว่นครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำครับผมอเมซอนจะอยู่ฝั่งนู้นครับ มาดูครับผม การคล่องแคล่วของเขาครับ เราเร่งเครื่องเบาๆครับไม่ได้เร่งแรงครับผมพอดี ทำงานรายวันครับผม มาตรฐานวันละ สี่พัน ครับ ไม่โหลดไม่ควันครับเจ้าซูมิโตโม่ตัวนี้ครับ อาจจะแฉะหน่อยครับผมฝน เมื่อคืน ยังไม่ได้ติดแอร์ครับผม เสร็จงานนี้ครับก็ จะติดแอร์นะฮะ ตอนนี้กระจกเรามีนะครับแต่ เราดันขึ้นไปข้างบนครับเอาไปเก็บข้างบน ทางนั้นก็กำลังตอกเสาเข็มอยู่ครับ เจ้าซูมิโตโม่นี้ก็ คล่องแคล่วนะ ไม่โหลดไม่ควันครับ ไปเรื่อยๆคนขับใจเย็นครับโดย ปุตตองครับผม ฝั่งทางนู้นก็มีทั้งแมคโครแขนยาวกับเจ็ดสิบ นะครับผม โกมาสู่ครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นซูมิโตโม่ครับคันน้อย เป็นเครื่องเบาๆไม่โหลดไม่ควันครับพี่น้อง บรรยากาศร้อนครับนิกกี้ก็ร้อนครับนี่ แดดแรงจัดครับ นิกกี้ก็เป็นคนแบบนี้แหละครับพี่น้องอย่าถือสากันครับ พูดไทยตกเขมร ฝั่งนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันครับนี่ ถังน้ำมัน เราสร้างปตท.ข้างๆเป็นไร่มันครับ มนุษย์เรนนะบัดมนุษย์เรนใหญ่ภาษาเขมรเออบาด นู่หอยรถแบบเพอะนม ให้รถกินนมนู่นอยู่ตรงกระบอกไฮดรอลิก ดินอาจจะเหนียวหน่อยนะพี่น้อง เร่งเครื่องเบาๆนะ ไม่ควันครับเดี๋ยวผมพาไปดูตูดแมคโครครับ เออ นี่ครับ ไม่มีควันครับผม โอ้หลุม เฉะหน่อยครับ เนี่ยตูดไม่มีควันครับผมไม่โหลดไม่ควันฮะ เตะกระเดาครับผมร้อนดอดมันแดดมันแห้งเอ๊ะเลียว <laughs> เครื่องไม่มีโหลดครับ เครื่องไม่มีโหลดไม่ควันความร้อนไม่ขึ้นครับคันนี้ทำงานสบายฮะ เร่งเครื่องเบาๆครับผม เจ้าซูมิโตโม่ครับพี่น้อง ตู้แอร์ครับเก๋งครับนี่ คันนี้ ซื้อมาไว้ใช้เองนะพี่น้อง สเตอร์ก็ หมดแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้สั่งมา เดี๋ยวดูการนี้เดี๋ยวจะสั่ง โซ่ใหม่สเตอร์ใหม่ครับ ทำงานไปเรื่อยๆครับพี่น้องรายวัน อย่าไปซีเรียสกับงานครับ ทั้งหมดขุด เป็นร้อยหลุมนะพี่น้องยาวไปนู่นครับ ฝั่งนู้นก็ตอกเสาเข็ม ฝั่งเราก็ขุด สู้กันไปนะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ขุดเสร็จแล้วครับตั้งแต่ทางนู้นครับ นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ดินเหนียว สวัสดีครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม กิ้งกะบัตร